กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเมืองนอกทางประเทศไทยทางประเทศลาวของพวกเราเนาะอ่าบ่ายมื้อนี้ก็ครสวรรค์ก็สิได้ไปบ้านดอนแดงอีกคือเก่าเนาะเพราะว่าสิได้พาเอื้อยเพิ่นไปเอามะพร้าวเพิ่นว่าเอื้อยโทรหาว่าคอนเอ้ยว่าพาเอื้อยไปเอามะพร้าวนำแหน่ว่าก็เลยแบบว่าสิพาเอื้อยเพิ่นไปเอามะพร้าวตอนอยู่บ้านดอนแดงเนาะพี่น้อง ไปลิ้นบ้านดอนแดงนำเอื้อยเพิ่นเพิ่นใส่น้ำมันรถให้ก็เลยพาเพิ่นไป ครสวรรค์เองก็บ่มีฮอดเงินสิเติมน้ำมันรถเอื้อยเพิ่นก็เลยเติมให้เอื้อยเพิ่นเติมให้แสนหนึ่งแล้วก็เติมใส่อีกห้าสิบพันว่าได้ได้พี่น้องซั่นน่ะเอื้อยเพิ่นหาไปแล้วก็ไปเนาะยุคนี้จะแม่นข้าวยากหมากแพงเนาะพี่น้องเนาะเฮาไปกันได้เลยพี่น้องธรรมชาติเป็นพงามเถอะทางไปบ้านดอนแดงหั้นนะ
งามเลยทางไปบัด
อันนี้คือภาคเซเนาะพี่น้องภาคเซบ้านแก้งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตของพวกเฮาเนาะภาคเซกกตาเลียนเด้อพี่น้องเด้อ
ธรรมชาติงามๆ
พี่น้องทางอ่าเมืองนอกเยอรมอกเยอรมันทางประเทศไทยทางลาวเฮาก็ดีนี่เด้อเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังพากันไปไปเอามะพร้าวสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกินเอื้อยว่ะลงทุนใส่น้ำมันรถไปเอามะพร้าวได้พี่น้องอยู่ข่อยฮะบ่ได้มีเวียกมีงานอืมวิวก็จะมันงามเอื้อยกำลังพากันไปเนาะตอนนี้กำลังพากันไปบ้านดอนแดงอันนี้คือป้ายเข้าบ้านโนนวิไลวันเนาะพี่น้องกำลังพากันไปพี่น้องตอนนี้รถคันนี้แค่บแลนสะอาดกูได้กำลังฮอดบ้านดอนแดงเนาะพี่น้องกำลังสิเข้าบ้านดอนแดงตอนนี้ฮะกำลังสิเข้าบ้านดอนแดงแล้วพี่น้องเอ้ยมะพร้าวเพิ่นให้ก็จักสิให้จักหน่วยครสวรรค์ก็สิเบิ่งว่ามะพร้าวมันสิได้จักหน่วยใส่น้ำมันมาสองแสน <laughs> เอื้อยบ่ได้ฮู้ว่าว่าซั่น
หัวเลย
เติมน้ำมันโหลดสองแสนเดิมวันนี้ฮะ
เติมน้ำมันรถสองแสนแบบว่า
แต่ว่าได้มะพร้าวจักสิจักหน่วยได้
สิได้มะพร้าวจักหน่วยว่า
ลงทุนมามะพร้าวอยู่บ้านดอนแดงตอนนี้ฮะ
กำลังสิฮอดบ้านหนองปลาผา
กำลังสิฮอดบ้านหนองปลาผาเด้อบ้านดอนแดงบ้านผู้ไทยเฮา
ตุ้ยเจ้าได้เนาะอยากได้กกอันนี้ฮะเนาะ
ได้ก็
นี่กกอ่ะ
แม่นเฮานี่อยากได้ กำลังสิฮอดหนองประผาเด้อพี่น้อง บ้านดอนแดงเมืองจำพร หนองประผาก็สิอยู่ในนี่แหละกกซ้ำซานี่แหละพี่น้อง ผู้ใดอยากมาท่มมาเที่ยวอยู่ทางเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮาคอนสวรรค์ก็ขอแนะนำเลยแหล่งท่องเที่ยวก็คืออีกจุดหนึ่งคือหนองประผานี่แหละพี่น้อง ตอนนี้กำลังอันก็มะพร้าวพี่น้อง หาหน่วยแล้ว
หลายลูกเราสามคนปีนี้กินสามสามคนปีนี้
มะพร้าวแล้วก็ดกดก ผูกก็มะพร้าวก็ดีพี่น้อง หกหน่วยเลยได้พี่น้องเอ้ย เป็นงอกเลยตอนนี้เนาะ
หาโทรศัพท์ก่อนเด้อ
เบิ่ม
น่าเห็นบ่ได้อยากว่างง่ายๆได้เพิ่นน่ะ นักเจไอได้บัดนี้ฮะ
เจ๊ไอ้บ่ฮะโทรมา มะพร้าวเพิ่นกระดกดกพี่น้องเอ้ย เจ้าเกาะก้านมันเลยฮะ อืมมะพร้าวครับ
โอ้นั่นน่ะ
ดกดกดกพี่น้องดกไอหลีหรอ คอมะพร้าวพี่น้อง ได้หลายหน่วยเลยนะ
เดี๋ยวว่าบ่มา
อ่าดึงดึงเกาะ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 
สิตำมะฮุ่ง แหลมเอาตำมะฮุ่งมาส่งแล้วกันหนึ่งเพชร บ่ได้กินข้าวนะ
บ่แม่นฮอดซาวหน่วยแล้วบ่ ซาวปลายสามสิบแล้วบ่จักนี่
ตำมาเด้อ
มะพร้าวดกดกพี่น้องเอ้ย
แต่มาโควิด
เพิ่งหาตำหู้บ่ดู
เออ เอาน้ำแต่กี้เราว่าสิไปอยู่เหินพระเจ้าผู้
เฮ็ดอีหยังอันนี้ฮะ
เฮ็ดอัน
ยัง ยังบ่ได้เมื่อไง
เฮ็ดหวายบ่
เอออันเฮ็ดอันเฮ็ดเฮ็ดเพื่อเฮ็ดวิก นี่นี่
เออ
ซื้อได้ไปหานะ
เออเฮ็ดวิกเฮ็ดไว้ก็อันเดียวบ่
อัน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 นี้นะแกงดอกคมๆค่ะ
อันเดียวบ่ อันเดียวบ่
อันนี้แหละติแกงเขาตัวกิน
เฮ็ดหวาย
เปิดว่า
เฮ็ดไว้บ่
เปิดกล้องได้เนี่ย
เบิ่งเฮ็ดพี่น้องนี่ เฮ็ดหวายหรือเฮ็ดเพิ่ง
ยังไม่ได้ต้ม ซีมไปกินเพิ่ม
อืม
ว่าสิต้มตื้อไปหากินกับบักงอ
นะมึงนะเฮ็ดอ่ะ
เฮ็ดเพิ่งสิฟัง
เฮ็ดเพิ่งนี่มึงแน่เนี่ย อืม
เฮ็ดเพิ่งวิกบ่
นี่
คมบ่ฮะ
นี่เฮ็ดถ่านก็ได้นี่
เอาจานไปตำมะฮุ่งนะขึ้นไปเอาจาน
เช้าก่อนเฮ้ยเมื่อยกะ
เมื่อยไข้นอนรออยู่แต่เช้า
กินตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
อ่ะ
มันจะพืช
กูอุกอ่างเลย
มันแม่คือทอบพื้น แม่ติ่งไปดำหน้านั่นแหละ
อุกอ่างซ้ายกับเข่ามา
เจ เจคอม นับเบิ่งดูจักหน่วย ถ้าว่าสามสิบเจ็ดแล้วเราก็ลงมาเพิ่มอีกจักหน่วยเป็นจักหน่วย ฮอดนะสี่สิบห้าสิบ
สามสิบเจ็ด
ตัวใดสามสิบเจ็ด
หกแปดสิบ สองเป็นสิบสอง
เป็นเท่าไหร่
สามสิบเก้า
สามสิบเก้ายังบ่ฮอดห้าสิบ เบิ่งพี่น้องฮะมะพร้าวหน่วยน้อยๆแต่ว่าโป๊ะบักใหญ่ว่าให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเด้อเอ้ย
หน้าหนา
ฮะดีฮะ
ถึงหนาพร้อม
อืมหน้ากันหน้าหน่วยน้อยๆฮะโป๊ะบักใหญ่พี่น้องเอ้ยมะพร้าวมะกลางนี่ โอ้เพิ่นไปเกาะทางนั้นอีกเลย <coughs> เกาะทางนั้นอีกแล้ว ยังบ่ได้ตก ยังบ่ได้ตกจักหน่วยบ่ บ่ถึง ก็มะพร้าวเพิ่นพี่น้อง โดยโดย มะพร้าวพี่น้อง
สิบเก้าหกสิบ
หกสิบ หกสิบเลย
อืม หกสิบเอ็ด หกสิบ
หกสองหกสามหกสี่
บ่ได้บ่ได้ไล่ซะได้อันนี้หมกข้าวเก่าได้ไล่ไปบาทนี่
นะ เป็นเท่าไหร่หกสิบเท่าไหร่
หกสิบเอ็ดหกสิบสาม
หกสิบสาม
สิบสามแต่มาเข้าเลิงอะน้ำเข้าไม่รับแล้วหรือเข้าเข้า
เออนี่เองรวมกันแล้วนี่หกสิบสามนี่ หกสิบสี่นี่ สิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหกหกสิบเจ็ด หกสิบเก้าหน่วยด้วยแฟน รวมหมดหกสิบเก้า
มะพร้าวพี่น้อง ได้สามสิบเจ็ดหน่วย
ลูกก็ไปกับโอนก้า
สามสิบเจ็ดหน่วยเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาดีล้อก็ไม่ได้
ประกอบมะพร้าว อยู่บ้านดอนแดง
ไวเนาะ
ได้สามสิบเจ็ดหน่วยมะพร้าวก็ดี แตก
แล้วแล้ว โอ้ยมันไม่แม่นข้าวข้าวอ้อนหรือว่ามันแตะมันหรือว่า
มาแต่ใช่เจ้
มาติส่งเครื่อง
ค่ะคุณกระบู
สบายดี
กินนะแม่น้ำมันมันออกมันเก่งอ้อ
เจไอเพิ่น
โดยโดย มาติส่งเครื่อง สบายดี
เครื่องกิฟฟอรีนเนาะ
ส่งเครื่องกิฟฟารี
มาแต่บ้านใด จะมาแต่บ้านใดเจ้
มาแต่บ้านตะแหลว
โดย
มาแต่ตะแหลว
ขายดีบ่มื้อนี้
ขายดีอยู่
อันนี้บ่มาเฮาพานะ
อืมพาไปด้วย
พาตัวมากะโลกกะโลกของเรา
พามากะโหลกกะโหลกนะไม่ต้องหูจักมัน
น้อย อันนี้ อันนี้ซ้ำนี้เฮ็ดน้ำหวานได้บ่
ก็ได้
เราพอดีแล้วสำนักเห็ดมัน ขายค่อยนะกว่านี้
ยังบ่พอเขาเจ้ากันมะพร้าวซะผู้ก็เอาโลด
เขาสั่งจักหน่วย
หาหกสิบ
ห้าหกสิบ
เขาจะได้หน่วยซ้ำนี้แต่นี่ เขาได้จากสามหน่วยนะสี่หน่วย
เอารถเอารถเขาให้
นี่ บ่เขาจะเอาเพราะว่าเขาจะไปเฮ็ด
เบิ่งเพิ่นพามะพร้าวพี่น้องว่าสิลูกใหญ่หรือลูกน้อย
น้ำหวานนี่
อะไรเงี้ยมาท่ายทางลุ่มเด้อ
<laughs> บ่ดอกเห็นว่ากระเดาะ
ทางงาคือ
<laughs>
โอ้ย น้อยปอกให้นะกว่าน้อย โอ้ย
ไออนุญาตขาย
โป๊ะโป๊ะใหญ่อยู่บ่
บ่เสียเนี่ยเพชรน้ำหวานลงวัดนะ
ยังก็อย่าแล้วก็เอาเอง
บ่
บ่ได้มันยังไม่ได้พอของเขาได้นะพี่เขาให้รวม
ข่อยเกาะซอยละสิบหน่วยเลยเจ๊อ้ายเอ้ย
อืม
สิบหน่วยเลยข่อยเกาะซอยละ
เดลาเวลาสิก็ให้นี่นี่ <laughs> ก็ให้กัน ห้าสี่หน่วยก็มันหลายคนไปจักเนาะสามหน่วยก็พอเนาะ
เพื่อกันในเด้อเหตุฮะ
อืม
เหตุนวานนะ
บ่เส้นน้ำหวานน้ำตาลนะลงวัด
เดี๋ยวยายฟังพ่อพ่อมาเดียวแหละ พ่อพ่อ
เอาลงวัด
มาฮอนนี่ก็คอนสวัสดีสิขอโจะคลิปนี้ไว้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะพบกันในคลิปต่อไป ขอฝากคอนิบช่องในเด้อ